สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ห้ากันยายนครับ นำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะ เลขงวดวันที่สี่ที่ผ่านมาครับผมลาวพัฒนาครับออก แปดเก้าเก้า แปดเก้า ครับถึงเป็นเลขพี่น้องถึงเป็นเลขเบิ่นครับพี่น้อง ออกจังสีกัน โอ้บ่ไหวคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ไหวคือกันครับผม ครับ เซียนหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ อาอาจจะบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดครับผม ครับแต่ว่าก็ยังมีเด้อครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็เป็นข้อมูลเป็นสถิติให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผม นำเชียร์พารวยก็จะมาสรุปครับ จำได้บ่ครับพี่น้องพอบางพี่เพิ่นก็ว่า ถ้าเพิ่นเน้นตัวไหนหรือว่าเลขตัวไหนที่ว่าคำนวณมาแล้วมันชนหลายสูตรนะครับพี่น้องมักจะมาครับผม ครับเหมือนงวดที่ผ่านมาครับ ก็ได้สัมภาษณ์กับพ่อพ่อก็เว้าอยู่ครับผมว่า งวดนี้เก่ามาแห้งชนเก่าหลายสูตรครับผม ครับเหมือนกับงวดที่เพิ่นให้ศูนย์ เพิ่นก็ว่าให้เน้นศูนย์เพิ่นให้สามเพิ่นก็ว่าเน้นสามครับ นานๆจะมาเทียครับพี่น้องเนาะถ้ามาแล้วก็เต็มเต็มเลยครับผม ครับงวดว่างหันกับพ่อก็เต็มเต็มครับพี่น้อง ครับเก้าแปดแล้วก็วิ่งเก้าเน้นเก้าความครับผม ครับแล้วก็มีอีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องครับ เอาจังใดก็ขอเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับมาสู่กันต่อ ตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง เลขสรุปครับผมลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเพื่อเป็นข้อมูลตามต่อ นำเชียร์พารวยก็ขอ กราบขอบพระคุณปูครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกๆท่านเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขสรุปกันเลยครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ นี่ก็ แนวทางปู่ลพบุรีครับพี่น้องเนาะกับเขา ที่เลขมาครบบนล่างนี่เด้อครับผมเลขมาครบบนล่างปู่ก็ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะมาครบบนล่างแปดเก้าครับพี่น้องครับผมครับ เลขวิ่งเพิ่นกับเขาครับเลขปู่ลพบุรีครับวิ่งเก้าเอาจังได้กลับมาตามกันต่อครับผม ครับลาวพัฒนาอาจารย์วิทย์ครับผมครับถ้าเอ่ยชื่อนี้พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะท่านได้คุ้นชื่อปานใดเด้อครับผมครับ อาจารย์ก็จะมา ให้แนวทางกับทางนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นก็ว่างตัวเลขให้น่าจะเป็น อ่านี่จะเป็นงวดที่ สามบ่ครับพี่น้องครับผมกับมีเขามีหลุดครับพี่น้องเนาะแต่ว่าให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าก็ติดไว้เด้อครับผมเลขอาจารย์บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะบางงวดก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์วิทย์ งวดที่ผ่านมากก็เต็มเต็มครับพี่น้องเลขวิ่งกับเขาเทิงบนเทิงล่าง ครับจับคู่กับ แปดเก้าครับผมครับเลขออกตัวกลับ ก็ถือว่าแม่นเด้อครับพี่น้องอาจารย์วิทย์ถ้าได้ประมาณนี้ก็โอเคครับพี่น้องเนาะ ครับมาตามกันต่อครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์วิทย์ครับ อาจารย์ก็มีเลขใหญ่อยู่ครับผมเดี๋ยวจังใดหามา อ่าฟังไปนำกันครับพี่น้องเนาะว่าอาจารย์สิให้ซ่อมมึงหรือว่าอาจารย์สิให้ลงคลิปได้ครับผมเลขใหญ่ นี่เป็นเลขลาวพัฒนาได้ครับผมอาจารย์วิทย์ครับ เข้าเต็มๆครับพี่น้องเนาะเทิงเลขวิ่ง ได้เทิงบนเทิงล่างเลยก็จับคู่ครับผมครับ ลาวพัฒนาปูขุนครับผมงวดว่าหัน เข่าตัวกันปูครับพี่น้องเนาะตัวกันเบิ่นเลยครับผม เก้าเก้าครับผม วิ่งลูดสามกับแปดเข้าที่แปดครับ ปูขุนครับพี่น้องงวดนี้เข้าตัวกัน อาจารย์ผู้ครับ เลขวิ่งเดินดีเด้อครับผมอาจารย์ผู้นี่ครับน่าจะสามสี่งวดติดแล้วครับผมครับ งวดนี้เน้นถือตัวครับพี่น้องเนาะ เน้นแปดพร้อมครับผม ครับ เขาเทิงบนเทิงล่างเลยครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับผมเลขวิ่งเดินดีครับ ครับ เลขพี่ประกายครับผมครับ หน่วยล่างครับ เข่าที่แปดได้ครับผมตัวเน้น ครับก็ไปชนเป็นหลักร้อยพร้อมนะพี่น้องเนาะหลักร้อย หลักร้อยเป็นเข่าเลยครับผมเพิ่นเน้นหกกับแปดพี่ประกายครับ พ่อแสวงครับผม ล่างเม็ดเดียววิ่งล่างแปดครับผมเลขออกเก้าแปดครับ โอ้พอจับ ศูนย์แปดครับผมเสียดาย หลักสิบเพิ่น แต่ว่าหลักสิบตรงนี้เป็นเก้าครับพี่น้องเนาะ เพิ่นวิ่งล่างแปดจับคู่ศูนย์แปด เด่นกับเขาอยู่ครับผมครับ เอาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องพ่อแสวงก็ติดไว้คือเก้าครับพี่น้องเนาะครับ อ๋อได้เป็นชุดปีประกายชุดบนครับผม ครับ เข้าที่วิ่งครับหลักร้อยครับ หลักร้อยเข้าที่แปดพี่ประกายครับ แล้วก็นี่ครับพี่น้องเนาะ พ่อบางพีครับผมเพราะว่า ปกติเลขตัวนี้เพิ่นจะบ่ค่อยเน้นนี่ครับพี่น้องเพิ่นจะให้ เป็นแบบสองตัวครับ นอกจากว่ามือใดครับผม ที่เพิ่นคำนวณแล้วมันชนกันหลายสูตรเพิ่นจะให้เน้นคือยังงวดนี้แหละครับพี่น้อง ครับแล้วก็ รู้สึกว่า ในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ก็มีประมาณสองงวดที่แล้วครับผมสองงวดที่ผ่านๆมาที่เพิ่นให้ศูนย์เพิ่นเน้นศูนย์ครับผม เลขน่าจะออกศูนย์สามครับถ้าจำบ่ผิดแล้วก็ เพิ่นก็มาเน้นอีกรอบหนึ่งสามครับพี่น้องเนาะ ครับเลขก็ออกอ่า ศูนย์สามหรือหรือจังใดเลยครับพี่น้องแต่ว่านานๆเทียเพิ่นจะมาเน้นให้เด้อครับผมครับ ถ้าเพิ่นคำนวณแล้วมันชนกันเพิ่นจะบอกมาจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่า เต็มเต็มเลยครับผม เน้นอยู่หาหางครับพี่น้องเนาะ เข้าตัวเน้นครับ โอ้ เกือบแตก สามตัว ครับ เพิ่นว่างเลขเวินไปเก่าๆอยู่ครับผม ครับเลขปิ้นกับเขาครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้เด้อครับผมครับ งวดนี้พอเจริญศิลป์รุดเด้อครับพี่น้องครับ พอกับฝากความมาอยู่ครับผมว่าถ้าภายในอาทิตย์นี้ยังบ่ เดินดีปานใดพอก็อาจสิพักสักระยะหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับพอเจริญศิลป์ ตามต่อเด้อครับพี่น้องพ่อบางพีครับ เลขน้องพี่ครับพี่น้องเนาะแต่เสียเสียดายครับผม <laughs> เขามาเชียร์กับเด่นซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง โอ้เลขออกเก้าแปดน้องให้หกแปด ขาดบ่ถึงครับผมว่าเลขมันสิกลับหัวจั่งซี้ครับ เอาจังใดถ้าเกิดน้องได้จังใดเดี๋ยวนำเชียร์พารวยจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม เลขน้องพีครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลครับในการตามต่อครับ เซียนที่เพิ่นให้พลาดไปงวด ที่ผ่านมากะอย่าเผยครับพี่น้องเนาะเลขก็มีเขามีรุดเป็นธรรมดาครับผม เพราะว่าช่วงนี้เลขลาวพัฒนาก็ออกเบิ่นบ่อยมากเลยก็ออกตัวซ้ำๆอยู่ครับพี่น้องเนาะซ้ำๆกันอยู่ครับเหมือนพี่สาวเกาหลีเพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้า สองครั้งกลับมาทั้งสองครั้งครับผม ครับ งวดนี้ก็ยังแปดเก้าอีกครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ ให้แปดเก้าครับผม ครับเพิ่นให้น่าจะเป็นหนึ่งกับสองครับพี่น้องเนาะ ครับ น้ำเชี่ยก็บอกอยู่ว่าถ้าเพิ่นให้แปดกับเก้าเอกก็คือสิ อ่าสามรอบครับพี่น้องครับ เอาจังใดกลับมาก็ติด กันต่อครับพี่น้องเนาะตามกันต่อครับผมมื้อนี้ อ่าน้ำเชียร์พารวยก็มาสรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นอ่าข้อมูลเด้อครับผมในการตามต่อในงวดวันที่หกกันยายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าลาวพัฒนา สวัสดีครับ